อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าอรุณสวัสดิ์ก็มาพบกับผมเช่นเดิมทุกๆวันนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก มีความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ มรดกวัฒนธรรมที่ล้ำค่าเพื่อสืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านเช่นเดิมประมาณ10นาทีนะครับ ก็ได้มีโอกาส นำมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล นะครับ มารีวิวให้ พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว8นิ้วรวมด้ามและฝัก นะครับ ถือว่า เป็นเล่มที่มีความสวยงามคลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ สะสมคัดสรรมาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะให้ทุกท่านได้ชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ ความแห้งของไม้ชัดเจนมากๆนะครับ ถือว่า ธรรมชาติดูง่ายนะครับ สัมผัสแล้วก็ รื่นตาสบายใจนะครับ มองแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ความแห้งของไม้ นะครับนี่ คราบไคลต่างๆเดิมๆมากๆนะครับ เนี่ยรัดด้วยโลหะปินโตโบราณ นะครับ ก็ ถือว่ามีความสมบูรณ์มากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ ได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ นี่ก็ เป็นส่วนภายนอกของมีดนะครับ เป็นส่วนของฝักมีด นะครับ ดูง่ายมากๆนะครับ ก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำ มีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวล ก็ถือว่าเป็น พระเกจิ อมตะเถราจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่โด่งดัง และก็มีความเข้มขลังมากๆนะครับ นะครับมีดเล่มนี้ของท่าน ถือว่าเป็นมีดเก่าโบราณที่ ตี ได้ด้วยความประณีตสวยงามมากๆนะครับ กันมีดนะครับ แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนถือว่าเดิมๆทุกอย่างนะครับ ก็เป็นมีดที่ดูง่ายนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อน ลายก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็เรียกว่า เล็บจิกเล็บคว่ำเล็บหงายแล้วก็กระหนกดอกไม้ ร่องเลือดนะครับเหล็กก็ถือว่าเป็น เหล็กที่มีความแห้งนะครับเหล็กที่นำมาตีมีด ไม่ใช่ว่าเป็นเหล็กเส้นหรือว่า เหล็กที่เขาเอามาทำการก่อสร้างอันนี้ไม่ใช่นะครับถือว่าเป็นเหล็กโบราณที่ ดีมากๆเลยนะครับ สันมีดมีความหนา ที่คลาสสิกนะครับก็มีตะกรุด มหาสะท้อน3ดอกด้วยกันนะครับเนี่ย นะครับนี่แหละมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้ถือว่า สวยงามเป็นมีดที่น่าเก็บมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้พิจารณาได้ชมกัน นะครับประกอบในการศึกษาหรือว่าการตัดสินใจในการเช่าซื้อนะครับ เพราะว่าเมื่อเราดูเราสัมผัสพิจารณาแล้วนะครับ การศึกษา การดู บ่อยนะครับมันก็จะทำให้เรามีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะวัตถุมงคลนะครับธรรมชาติต้องดูง่ายธรรมชาติต้องมาเต็ม ดูแล้วก็เหมือนที่ผมบอกนะครับชัดเจน นะครับเหมือนเล่มนี้แหละ นะครับถือว่าเป็นมีดที่ดูง่ายๆนะครับ เก่าโบราณ เดิมๆนะครับ ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาที่มีความสวยงามน่าเก็บอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ สัมผัสกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแฟนคลับหรือว่า FC ที่ กดติดตามผมมาโดยตลอดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ผมก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับ จะนำความจริงใจความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมามาให้พี่น้องได้ สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับก็ จะทำ คลิปโหลดลงวิดีโอทุกๆวันนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ชมได้พิจารณา กันนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลก็ ถือว่าเป็นอริยธรรม ที่ เกิดมาอย่าง ยาวนานนะครับเป็นพันๆปีก็ว่าได้นะครับ คนเราเมื่อมีความรักมีความศรัทธา นะครับ ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนนะครับ นี่แหละบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ถือว่าปกปักรักษาเรา เมื่อเรามีความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของท่านนะครับ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น กับชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเราประสบแต่ความสุขความเจริญ ราบรื่นนะครับทุกๆเส้นทางอย่างแน่นอนนะครับด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นี่แหละ นะครับ ก็ นำมาให้ท่านดูนะครับพิจารณากัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องมากๆนะครับ เกี่ยวกับคำถามนะครับ ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ ในคำตอบเก๊แท้อะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอก็หลายๆคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ มีนะครับพี่น้องก็เข้าไปดูได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติ มีดที่เก่าแท้อย่างไรนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าบางที บางท่านก๊อปมีดคนอื่นมาถามนะครับ ถ้าผมตอบไปก็จะถือว่า เป็นการเสียมารยาทนะครับเพราะว่าสังคมเราก็ ต้องอยู่ ด้วยความเป็นสุขก็ต้องให้เกียรติคนอื่นนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากเป็นคนมีเกียรติอย่าเหยียดหยามคนอื่น ถ้าเป็นคนเห็นแก่ได้ก็อย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูงนะครับอันนี้ คือสัจธรรมนะครับเพราะนั้นเราอยากได้สิ่งใดเราก็ต้องให้สิ่งนั้น เขาไปก่อนนะครับ นะครับ นี่แหละครับวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆอีกวันหนึ่งนะครับ ได้มีโอกาสนำมีดของหลวงพ่อรุ่งนี้แหละครับมีดในตำนานมาให้ทุกท่านได้ พิจารณาได้ชมกันนะครับเล่มนี้ถือว่า แฮนด์เมดมากๆนะครับ สวยงาม พบเจอได้น้อยนะครับมีดลักษณะอย่างนี้ เพราะนั้นก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูประกอบการพิจารณานะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอทุกๆวันนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่นี่แหละพี่น้องก็จะได้เข้ามาดูเข้ามาชมกัน นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ ก็เรียกว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เมื่อเรามีความรักความศรัทธาสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับ เราอย่างแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้นะครับ อยู่ที่การตัดสินใจประกอบการพิจารณาของท่านเองนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบารมี บุญญาธิการของครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ